หูตอนนี้นะครับเรามาเจอกับ ตัวท็อปไม่ใช่ท็อปดิ อะไรนะเหมือนวศินทองพูนอะแต่ อันนี้เป็น ของเซิร์ฟเกาหลีเนาะ ดูจี้เขาดิ ความสามารถนะครับ เราไม่ได้แปลด้วยเราไม่รู้ความสามารถ แต่ก็เจออะอยู่ๆก็เจออะ นี่เรากำลังจะแพ้แล้วเหรอ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เราเอาน้องมิสตี้มาลงแรงไง 4ปิ้ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทอย 5ปึ๊บ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า เพิ่งเคยเจอเนี่ย มาตรง นี้ครับ เขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยจริงปะ เฮ้ย หู เดี๋ยวไวไปไหม1 นาทีถึงยัง ช็อก <laughs> ก็แค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย